ตลาดที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านี่คือตลาดบ้านเกาะโพ วันนี้เราก็จะเดินทางผ่านตลาดบ้านเกาะโพ ตลาดเกาะจันทร์ เพื่อเราจะเดินทางไปอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทร ตลาดเกาะโพเป็นตลาดไม่ใหญ่โตมากนะ ขนาดเล็ก แต่ก็มีร้านค้าร้านอะไรนี่คือครบมีสถานที่ราชการมีธนาคาร คือก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่แบบว่ามีของให้เลือกซื้อเลือกหาแบบครบวงจร ด้านซ้ายด้านขวาก็จะประมาณนี้ประมาณนี้เลย เราเองก็ เอ่อ เขาเรียกว่าจะเป็นเส้นเนี้ยจะเป็นถนนที่หลายคนวิ่งผ่านเป็นประจำ แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ใช้ถนนเส้นนี้ แต่เรามีโอกาสได้มาช่วงกลางคืนนะ เพราะกลางวันก็คือเราจะทำงาน แต่พอวันนี้มีโอกาสได้มากลางวันก็ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมด้วย จริงๆแล้วถนนเส้นนี้จะมีสถานีตำรวจ กรมไฟฟ้า ธนาคาร วัด แล้วก็มัสยิดเนาะ ก็คือบางทีเราการถ่ายเนี่ยเราคือไม่ได้พูดลงบันทึกเสียงลงไปเลยบางครั้งนี่ เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนเยอะ เราตรงนี้จะเป็นด้านขวามือก็จะมีตลาดยาวๆไป พอทั้งการที่แบบเราเล่าอาจจะไม่ได้เห็นภาพมากมาย แล้วก็ให้ทุกคนมองตามคลิปวิดีโอไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเราเองก็ถ้าเอาจริงๆแล้วจะโฟกัสสถานที่ไม่ได้ชัดเจนทุกๆหนทุกๆแห่ง เพราะว่าเราเขาเรียกว่าเวลามาใส่เสียงลงไป เราก็จะจำจุดไม่ได้นะ เรารู้ว่าเอ่อตรงไหนมีสถานีตำรวจ ตรงไหนมีเทศบาล ตรงไหนมีอะไร แต่บางทีพอภาพเลื่อนๆอะไรประมาณนี้เราก็จะจำจุดไม่ได้ แต่ก็พยายามเล่าบอกให้ได้มากที่สุดนะ บางครั้งการเอาภาพคือหลายวันมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเทศบาลนะที่เราเห็นด้านซ้ายมือเป็นเทศบาลเป็นดับเพลิง สิ้นสุดเขตแล้วเขตท่าบุญมี แล้วเราจะเข้าสู่เอ่ออะไรนะเนี่ยคลองหลวงทางเลี้ยวเข้าไปคลองอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรด้านซ้ายมือจะเป็นศาลเจ้าขนาดเล็กเนาะคราวนี้ก็เราก็จะเห็นทิวภูเขาด้านหน้านะวันที่เรามานี่คือฝนไม่ได้ตกแต่ฟ้าครึ้ม ตรงนี้จะเป็นประตูหนึ่งประตูหนึ่งอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรซึ่งเป็นประตูหนึ่งนี่เขาไม่ให้เราเข้านะใครมาก็คือมาถึงประตูหนึ่งเขาไม่ให้เราเข้ายามจะปิดประตูเราต้องเปลี่ยนเส้นทางเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเส้นทางกันเลยนี่เราจะเข้ามาเป็นประตูที่สองก็คือจะถอยลงมาตรงหมู่บ้านตรงชุมชนเราก็จะมองเห็นภูเขาด้านหน้านะนี่ตรงนี้เราก็จะตรงไปเลยถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะสวยนะซ้ายขวาก็จะมีบ้านคนแล้วก็ตรงนี้เขาจะเรียกประตูเราไม่รู้นะว่าคนอื่นเรียกอะไรแต่เราขออนุญาตเรียกเป็นทางเข้าประตูที่สองของอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรแล้วทุกคนลองดูนะคะทิวป่าที่เราเห็นเบื้องหน้าเนี่ยสวยงามมากสวยงามมากกว่าที่ทุกคนจะคิดว่าอืมมันมีสถานที่แบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราเองเราจะชอบมากแล้วมีต้นดอกไม้อะไรลำลำไรอยู่ด้วยนะอ่ะตรงนี้เราก็ก้าวมาถึงประตูที่สองทางเข้าอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรเดี๋ยวเราก็จะชมวิวกันไปแบบปะปายเนาะเพราะว่าเรามีอีกคลิปนึงนะคะที่ว่าเป็นทำอ่าของบริเวณวิวด้านล่างตรงนี้จะเป็นวิวด้านบนนะนี่ก็จะประมาณนี้ก็จะมี ที่จอดรถสะดวกสบาย ด้านซ้ายด้านขวา เราก็จะมองเห็นวิวร้อยล้านเนี่ย แล้วก็จะมีวิวด้านบน เขาจะเขียนว่าอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรนี่ เท่านี้ ตรงนี้ก็คือจะมองภาพมุมสูงจะเห็นทั้งหมดเป็นภาพรวมเลยจริงๆ เราเองนะในหนึ่งปีพศเราก็ไม่มีโอกาสได้ไปหลายครั้ง แต่ส่วนมากไปก็คือจะแวบเดียวเราก็ไม่มีโอกาสได้ลงจากรถหรืออาจจะไปเวลาฝนตกอะไรประมาณนี้แต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ว่าเราเห็นบรรยากาศโดยรอบนะ แล้วเราก็เลยบันทึกวิดีโอทำวิดีโอมานี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นภาพมุมสูงทั้งหมดเลยนะในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครมีโอกาสได้มานะ ก็คงคิดเหมือนเราว่ามีความชอบ เพราะว่าบางทีการมาอ่างเก็บน้ำอะไรประมาณนี้คือเขาอาจจะไม่มีร้านอาหารหรือของฝากอะไรใดๆ เราก็ไม่ได้ไปสนใจซื้อตรงนั้น เพราะส่วนมากคนเราที่เวลาเราจะมาสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่พักผ่อน ก็คือเราจะมาเดินเล่นกันอะไรประมาณนี้ เดินเล่นออกกำลังกายดูนู่นดูนี่ฟังเสียงนกร้องอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าถ่ายภาพวิวธรรมชาติ ผ่อนคลายรายวันมีความสุข เขาเรียกว่าในหนึ่งชั่วโมงที่เรามาจุดเนี้ย อื้อหือ แบบคุ้มค่าหายเหนื่อย ไม่เปลืองเงินทองเยอะแยะ เพราะว่าเป็นสถานที่เปิดนะ แล้วก็ไม่มีค่าเข้าใดๆทั้งสิ้น บริเวณนี้ลองดูนะคะ เป็นภาพรวมจริงๆ ภาพรวมจริงๆ เราก็จะมองเห็นสาดไปในข้างล่างเลย แล้วก็พยายามจับโฟกัสให้ได้แบบทุกจุดของสถานที่ที่ เอ่อ เป็นของอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรตรงนี้ว่ามีอะไรแบบไหน แต่ขณะที่เราไปนี่คือน้ำลดลดมากๆเลย แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้มีโอกาสเดินลงไปสัมผัสในอ่างเก็บน้ำอย่างใกล้ชิด แล้วก็ถ่ายภาพโฟกัสไปมุมสูง คือได้เห็นทุกมุมของ ของพื้นที่เลย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่